โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้กับผมน้อยเกมนะก็วันนี้เราอยู่กับ6ล้อนะผม 3M สีแดงเฟี้ยวๆหล่อๆเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้เราจะไปขนดินกันนะครับผมก็จะเป็นขนดินที่บ่ออะไรสักอย่างแหละพี่ไม้ไปหาหน้างานไว้แล้วนะทุกคนนะก็จะเป็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปพี่ปะเราไปดีกว่าครับผม
Okay. Okay.
โอเคครับผมไปเดี๋ยวให้น้องเปาเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนครับ เดี๋ยวเรารอขับไปนะเดี๋ยวเราย้ายแมคโครไปนะครับ
จัดไปจัดไป
นี่วันนี้มากับดูซานนะครับนี่ DX 225 LC ครับผม
ดูซาน
นี่ ดูซานดูซาน
<laughs> ผมไม่เคยได้ยินรุ่นนี้เลยนะ
อันนี้ อันนี้ใช่ หนุ่มตีแดนมังกรไหมนี่
ตีแดนมังกรซานี่ไม่เหรอ
ไม่รู้ว่ามาจากแดนไม่รู้ว่ามาจากแดนไหนนะ
ดัสซานี่ไม่เหรอ แดนหกว่ะพี่
<laughs> เอ้ยไม่ใช่คนละแดน
<laughs> นึกว่าแดนหก ไม่ใช่เนาะ
นี่เราเชื่อกันเลยครับผม
ไปครับ
พร้อมครับผมพร้อมไป
ไปเลยครับไปเลยนำเลย
แล้วก็ เราออกนำครับ เราเป็นหัวแถวนะ ตอนนี้เราเป็นหัวแถวแล้ว
เทรลเลอร์ควันไปทีหลังถึงจะความพี่ไม้ตัดหน้า
นั่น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  ไม่ใช่แล้วคือแบบลานมันตั้งกว้างนะเว้ยเอาจริงอ่ะ
ไม่เป่ามาตัดหน้าเฮ้ย
โอ้ไม่ต้องแย่งกันครับผม
พี่เป่า รอก่อนดิโอ อะไรครับเนี่ย
<laughs>
กว่าโดนทิ้งก็เปล่าแล้วเราอะ
ไป อันนี้ทางตรงขับง่ายหน่อยนะ นี่
ไอ้เข็มไม้ผมทำไมเข็ม
แต่ว่าทางเข้าบ่อดินแบบ อันนี้หน่อย
พี่ทำไมเข็มไม้ผมเป็นไปอยู่หน้ารูแอร์อะพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอออย่าไปมองมันดิโห
ไม่เห็นครับไม่เห็นนะทุกคนนะเราไม่เห็น ตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
โอ้ซิ่งกันใหญ่เลย 3M สิงห์เทคตามไม่ทันแล้วนะ
โอ้ รถไม่แรงเลยโอ้ยพี่ไม่ทำให้รถแรงๆอ่ะ
เนี่ยรถไอ้เป่ามันยังแรงเลยนี่ เนี่ยจะแซงเทรลเลอร์แล้วนี่
โอ้คณะ นั้น10 ล้อถอดล้อออกล้อคู่หนึ่ง
เอ้ยเลี้ยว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 เบรกเบรกเบรกเอ้า โอ้จะล่อกันซะแล้วอ่ะพวกเดียวกันอ่ะ
อะไรครับรถมันแรง
เฮ้ย <laughs> อ้าวเรียบร้อยตัดเข้าวงใน น้องเปาไม่ทันแล้ว
เอออย่าชนอย่าชน อะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวรถคว่ำนะนี่
เปาไปชนทำไมน่ะโอ้แย่แล้ว
<laughs>
เมื่อกี้น้องเปาโดนเราตัดเข้าวงในแล้วผม
ทางมันอันนี้หน่อยทางมันมีหลุมหน่อยตรงนี้
ความนะพี่
เอ้ยห้ามชนหน่ารถคว่ำเลยนะนี่ หลุมเยอะหลุมเยอะ เฮ้ยรถใครวะเนี่ยเมกานี่
เปาอ่ะพี่รถเปา
พี่ไหมรถพี่ไหม
ชอบไปสะกิดนะ
โอ้ยแบบทาง โอเคเชียร์แล้วเชียร์แล้ว <laughs>
ไหวไหมครับเทรลเลอร์ข้างหน้านะ
ตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อนโอ้โห ทางมันนั่นนี่หน่อยอะนะครับ
ดักติดดักติดอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เกือบคว่ำเว้ยเมื่อกี้โอ้โห หลุมลึกจัดอะตรงนี้
ไปครับ
โยกโยกเอ้าติด ชิบหายแล้วตกหลุม
ไม่กล้าสะกิดหน่อยนี้ไม่กล้าสะกิดไหม
เออ
เออ ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วเอ้ย
ผมไม่ได้ผมไม่ขึ้นนะ
จะตรงไหนวะ เดี๋ยวเอาแมคโครลงก่อน เดี๋ยวเราจะขับเทรลเลอร์ไปจอดตรงโน้น
อ๋อไปครับเออ
ไปไปไป นี่ โห
โอ้โหโคตรเซียนดูน้องเปาขับแมคโคร เอาพี่ไม่ได้ปิดรอยล้อเหรอพี่ดินหายเปาดินหายอยู่นี่พี่ปิดรอยล้อยัง
เอ้ย เอ้ยไม่ได้เปิดนะ
เออผมนึกว่าพี่เปิด
ไหนป้าลองวิ่งไปดู
ดินหายเมื่อกี้ตกใจหมด
หายไหมเปล่า เออไม่หายนะพี่ว่าพี่ไม่ได้เปิดนะ จอดร่มก่อนจอดร่มก่อนนะครับจอดร่ม โอเค โอ้ดูทรงเราได้ที่เลยเพื่อนนะนี่ ไม่เป็นไรหกล้อมันเต็มไปอยู่
ไม่ยกเว้นรถเปาอ่ะรถเปาใส่เยอะ มีแต่รถน้องเปาครับใส่เยอะนะ
นี่ลูกรัก ลูกรัก คันโปรดครับผมอันนี้ ไปต่อคิวครับผมต่อคิวใส่ดินนะ เดี๋ยวเราก็น่าจะนำไปหน้างานเหมือนเดิมแหละนะทุกคน
นั่นแหละครับ และนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องทำ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
ไม่กล้าใส่เยอะไง
เดี๋ยวเราต้องเป็นคนขยับรถไปนะนี่ เมื่อกี้ แมคโครคันนี้มันได้5,000อ่ะมันตักได้5,000
ก็ว่าทำไมมันเต็มช้า เอ้ย
เออ
อะไรเนี่ยแม่โคเฮ้ย
เอา อะไรเนี่ย เต็มแล้วมั้งนี่
ยังมันไม่ลง
อ๋อมันต้องมันนักไม่สุดนี่
เราเล่นมือถือรอแล้วกันนะเลื่อน Facebook รอนะ
โอ้โห
ไม่รถผมมันเดินหน้าเองก็เลย
พี่นี่แหละอยู่บนรถดิ
เลื่อนไม่ถึง
รอขยับให้อยู่ เต็มเปล่าเนี่ยตังนี้ ไม่เต็มเว้ย แต่มันก็ใส่เยอะอยู่นะ
เฮ้ยเปาเปาเปาทำอะไรอ่ะ
แขนมันไม่ถึง
มันถึงอยู่นะ เนี่ยถึงยัง
ถึงเนี่ย
ถึงเนี่ย พี่ว่าพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดินหน้าให้ เอาไปไหนอ่ะ เอาเขาไม่ขับให้เราอ่ะบางเปาน้องเปาเขาไม่ขับให้เราอะ เราก็ต้องขับเองนั่นแหละครับผม รถคันนี้มันกดตัว X ได้ไหมพี่
ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ เก็บตังค์ให้พี่ด้วยนะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวพี่ขยับรถให้ ไหวไหมนอนี่ คนขับมือสองนี่
ขี่ยังผู้ขี่บักไง ยากยิ่งหาย
โอ้โอ้โอ้
อ๋อลูกกี่มันอ้าสุดไม่ได้พี่
ไอ้ต้องอันนิดเดียวอ่ะ
เออแหละประมาณน่ะ
ว่าขุดครับผม
แล้วมีไฟวิ่งด้วยนี่ เอ้ไฟวิ่ง
แล้วจอยผมก็ยิ่งไม่ดีอยู่ด้วย <laughs>
ไอ้ก็ค้างไงไม่รู้เป็นเชี่ย
เนี่ยมันหมุนเองอะนี่หมุนซ้ายหมุนขวาเองอะนี่
เต็มแล้วบ่นี่
แป๊บนึงครับผม
จอยแม่งค้างร่วงบ่อย
ไปเต็มแล้วเต็มแล้ว
อ่า ดินไม่โหลดไม่เห็นกองดิน เมื่อกี้
เกมต้องขึ้นลงรถใหม่อ่ะ
ใช่พี่ ผมไม่รู้ว่ามันขุดถึงไหนแล้วแล้วผมก็ต้อง
อ๋อ
เดาเอาเมื่อกี้
โอ้ยแต่ว่านางงานตรงนี้สวยอยู่ได้นี่
เหมาะกับการถ่ายรูปปกจริงๆไง เอ้ยเจ้าจอยผมมันก็ไม่ดีแล้วมันก็หมุน
เออใจเย็นใจเย็น
จอยผมมันหมุนเองไง ผมต้องสะกิดมันไว้ ต้องดึงแขนไว้เนี่ยเห็นไหมมันหมุนซ้ายเองแล้วก็ แขนพับเข้ามาเองนะพี่
ไหวไหมเนาะคนขับแมคโครเราเนี่ย
จอยผม ไหว ไหวพี่ไหว
แต่คลิปหน้าต้องพี่ไม้ขับอะวันหลังต้องพี่ไม้ขับแล้ว
นี่
อ่า อยู่เรื่อยๆครับผม โอ้ยหมุนเลย ไกลแล้วไกลแล้ว
โอเค เต็มแล้วเต็มแล้วนี่
เต็มแล้วเหรอพี่
เต็มแล้ว
คนวิ่งยังเร็วกว่ารถหกล้อขับอีกนะทุกคนนะ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเราก็ต้องหยอดสมจริงน้อยนี่
ไปเลยเปาไปเลย
ดีนะมีทางวนออกได้เลย
พี่ไม่ทำโค้งแบบตัวเอสเลยพี่แบบซิกแซกไปซิกแซกมาจนถึง
เนี่ยมันก็เป็นตัวเอสไง
ไม่จนแบบจนถึงหน้างานเลยพี่
พี่ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะ
อ้าวมันคือการถ่วงเวลา <laughs> อ้าวความลับแตกครับผม
พี่ก็เลยไปทำ
มีอ้วกอะครับของพี่เนี่ย
มาครับ
เมกาน้อยนี่จอบแซงแล้วนี่เมกาน้อยนี่
ทำรอบสักหน่อย
รถเขาแรงกว่าเพื่อนไง นี่ว่าแล้วนี่
ตบเกียร์ครับดึงเกียร์ ดึงเกียร์ ดึงเกียร์ ลั่นละ
เหมือนมีใครเรียกวะ
ดึงนานพี่ไหม
เลี้ยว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 
ดึงเกียร์ลั่น ผมสับเกียร์เองนะนี่
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเลี้ยวเลนไหนนี่เลี้ยวไปก่อนแล้วกัน
จริงๆก็เลนนี้แหละพี่ จริงๆเขาขับเลนขวาเฮ้ยรถคันนี้มันเลี้ยวทำไมมันดิฟอะพี่
ไม่ดิฟนะพี่ก็ไม่เห็นดิฟนะ
ผมพุ่งผมดิฟพุ่งอะ เฮ้ยปิงขึ้นว่ะทุกคน
นี่เบานะเบานะเดี๋ยวเราเลี้ยวนี้ นี่ เดี๋ยวต้องถอยเข้าไปเท
จัดไปครับ
ถมสระถมสระ นี่
เทได้เหรอพี่
ถมสระครับผมเทได้ เนี่ยเทได้นะ แบบนี้เล่นสนุกอยู่นะพี่ว่านะ
ได้ครับผม
ถ้าขยันแบบหาหน้างานนะ
<laughs> ดูเมกาดูเมกาสีแดงดิ เขาทำอะไรเขานะ เออ เขาปีนกองดินไปแล้วนะ ไปครับ เราหกล้อเล็กก็ขออนุญาตขับไปก่อนเลยละกันแอว แล้วผมแรงไหมพี่
เออโดนแซงว่ะ โดนแซงโดนแซงโอ้โห แอ
นี่
วนี่ เดี๋ยวเมกามากินเรียบเดี๋ยวคอยดู <laughs> เมกามากินเรียบเลยได้ดิ
คันนั้นเขาใส่เครื่อง10 ล้อพี่โอ้โหขี้โกงอ่ะ
<laughs> อู้หูตะแคงมาเลยว่ะ <laughs> เห็นพอดี <laughs> รีบจัด รีบจัดก็ไม่ได้แซง
รถแรงพี่ เอ
โอ้เกมไม่เห็นเมื่อกี้ดิ
้ย เอ้ย
เกมไม่เห็นเมื่อกี้เว้ย
พี่ผมพุ่งเข้าป่าผมพุ่งเข้าป่า
แม่งตะแคงออกมาเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ผมติดต้นไม้ผมติดต้นไม้ผมไม่รู้เรื่องว่าผมอยู่ตรงไหน
เปาเปามาเข้าทางนี้เปา เอ็งอยู่ไหนนี่
ไหนวะ ผมเข้าทางเดิมไง โอ้เป่าลัดทุ่งมา
อ๋อเหรอ
แล้วผมไม่ติดว่าผมถอยแล้วมันติดต้นไม้นะโอ้ โหดูทาง เป็นหลุมเป็นบ่อแท้ อ่า
ว่าเรามาคนละทางกัน
อีกคนละเที่ยวนี่ก็พอดีนะนี่พี่
พอดีเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้ก็14 นาทีแล้วนะผมอะ
ดูเสียงรถรถกันนี่ดังมาก
อ้าวอยู่ดีรถผมก็ถอยเองไง แม่โคขับยากก็เป่า
ใช่พี่
สามเออคู่กดแต่ละ
เดี๋ยวคนขับแมคโครหนวกหูพี่ว่า ดับเครื่องก่อน
อ้าวพี่ทำไมรถพี่สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เพราะว่าพี่ล็อกรหัสไว้ไง มันสแกนนิ้วมือตรงพวงมาลัยอ่ะมันก็เลยอันนี้สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยพัง พี่เชื่อไหมถ้าผมกดสตาร์ทรถ100 ครั้งอ่ะพี่จะขึ้นรถคันนี้จะขึ้นไม่ได้นะพี่
หืม เอาพี่ให้1,000 ครั้งเลยอ่ะ
เนี่ยถ้าผมสตาร์ทติดแล้วผมขับพุ่งลงน้ำถ้าผมขับพุ่งลงน้ำอ่ะพี่
เอาพัน
อ้าวรถสตาร์ทไม่ติดพังครับผม
มันไฟมันจะโชว์ ไฟมันจะโชว์ไฟรถเกมอ่ะมันจะโชว์แบบทั้งคันอ่ะ
ฮะ พี่จะเผารถผมเหรอพี่
ใช่ใช่
โอ้โหยังไม่เต็มสักทีนะทุกคนนะเมกาอันนี้ ไปเปาขับแมคโครยาวๆเลยเปา
นะครับ รถแรงก็ใส่เยอะ
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวก็เต็มแล้วนี่
เออ เออเออเออไม่ลงรถสักไม่ลงใส่รถเลยเปา
เต็มแล้วเต็มแล้ว
แค่ขยับรถไปไงมันแข็งเลยไม่ถึง
มาจอดไว้นี่ก่อน
เฮ้ยขับ แมคโครก่อนเปาขับแมคโครก่อน
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
<laughs>
เอาเปา
ใส่เกียร์เสร็จไปเลยอ่ะโอ้โห
ไม่สนครับไม่สน
มันยังขับยากๆอยู่เด้นี่
โอ้อย่าลืมรถอ้ายดินี่
ใครอยากได้ ใครอยากได้มาเอาไปครับ200ครับยกพอ ผมยก 200พอครับใครอยากได้มาเอาไป
เออ
เก็บเทปไปตรงดำนั่นเลย
โอเคละมันร่วง้
โอ ยขุดกระจุยกระจายหมดเลยว่ะ ไปแล้วหนุนเมกาหนุน
เฮ้ย แมคโครคันนี้ ขับยากอ่ะ
ซิ่งซิ่งด้วยไงหนุนซิ่งด้วย พี่ว่ามันขับง่ายนะคันนี้
ยากพี่
จะขับง่ายมากก็วิ่งเกียร์ไม่บัก
อ่าค่อยๆขุดไปครับผม เออ
อ๋อเทไปตรงดำ เทไปตรงดำ
แมคโครจอยผมมันไม่ดีอะพี่มันหมุนเองอะ
<laughs> ซื้อใหม่ได้แล้วพี่ว่านะ
ไม่มีตังค์ครับ คนดูน้อยเงินไม่มี
โอ้โห ดูดิ
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
มันจะหงายหลังลงแล้วด้วยนะ พี่ว่ามันเต็มแล้วรถเกมอ่ะ
ได้ครับผมพี่ขยับรถเลย พี่ดูมันหมุนเองนี่จอยผมนี่แขนก็พับเข้ามาเองนี่มันหมุนเองนะนี่
นะ
นี่นี่
แล้วเรารถอ้ายก่อน
นี่มันหมุนเองแล้วมันพับเองนี่นี่ผมปล่อยจอยนี่ผมไม่ได้จับ
มันอันนี้มันเป็น อันนี้มันหลวมไง
จอยผมมันไม่ดี
เดี๋ยวพี่ถอยรถไปให้
โอ้โหแล้วดูเขาจอดรถเราอะทุกคน
ไอ ไม่พี่จอดไว้ให้ไงกลัวมันไหล
พี่เอาขึ้นมาให้ผมก่อน
ไม่แบบว่าไอเผื่อแบบโจรมาขโมยไงแบบมันจะขับขึ้นยากๆหน่อยอ่ะ
โอ้โหคนก็อยู่ตรงนี้ คนก็อยู่ตรงนี้ยังจะไปขโมยจากไหนอีก
ขึ้นได้อยู่นี่
เออ
<laughs> นี่เห็นไหมขึ้นได้โถ ขึ้นได้ง่ายๆเลย
แมคโครก็คือขับยากแค่ เฮ้ย
เก็บมาแค่เที่ยวนี้ใช่ไหมแค่นี้
ใช่ครับผม 19 นาทีนี่ตั้งแต่ผมเปิดคลิปมานี่พี่ก็น่าจะ23 นาทีแล้ว
เต็มแล้ว ไปแล้วครับ
โอเคครับผม
ปึ๊บโอ้ทางนี้หลุมหน่อยเด้อทางนี้
อ๋อ แล้วผมก็ขึ้นไม่ได้อีกพี่ไม้
เมกามาแล้วเมกานี้ได้อีกเที่ยวหนึ่งพอดีอ่ะดูทรง
โอ้ พี่ไม้
อื ม
โอ้
อ้าวอ้าวทำไรนั่น
ติดต้นไม้พี่โอ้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 พี่โอ้ยรถผมคันเร่งค้างพี่แล้วรถผมคันเร่งค้างเออ
เยี่ยมากเลยแอปเปิลด้วยนะ
ว่า คันเร่งค้างพี่เออ มันเลย
เออ
พี่มันเลี้ยวไม่ได้เมื่อกี้ผมอะไรมันล็อกจริงมันเลี้ยวไม่ได้เลยคันเร่งค้างเลยพี่
เหลี่ยมจัด โคตรเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมกับเพชรอ่ะ
จริง เมื่อกี้ทุกคนดูได้คันเร่งมันค้างไงพี่อยู่ที่ภาพผมตัดแล้วผมพูดมาเห็นอีกรอบนึงตอนขึ้นถนนเลย
เชี่ยมาก
อันนี้จริงๆนะนี่อันนี้จริงๆนี่ผมไม่ได้โม้นี่
<laughs>
เออหน้างานตรงไหนนะพี่ผมจำไม่ได้อันนี้ไง
เออ
ผิดซอยผิดซอย ผิดซอย
เอา
เยี่ยมมากเลย
เอาลอยล้อ เอาลอยล้อมาทางนี้นี่ คือเป็นจัง
รั่วเลย
คือเป็นจังสันวะ
รั่วเลย
ก็
โอ้
ลอยล้อใครมัน
ใครไปวางงานใครไปวางงานวะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือตอนวนไหนวะ ใครมาทำลอยล้อตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยใครวางงานวะ
ไม่รู้
เหมือนยังไม่มีใครเข้าไปนะไอ้ปะไอ้เปาแน่เลย
เป็น เป่ามาลัดกลับไงเออชน
เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปแบบมั่นใจเลย
สาวบ้าน
<laughs> รั่วจัด โอ้
อีพีเลยช็อตเด็ดอ่ะโอ้
ว่า ตาหูพี่
ไอ้เขวุ่น
<laughs>
เลี้ยวเข้าไปแบบมั่นใจเลยโอ้โห <laughs> ไอ้เคผิดซอย แถมโดนวางงานอีก
เรียบร้อยเสร็จแล้วพี่ อ๋อรถติดอะไรเนี่ยติดดีเนาะ โอเค
โอ้
โอ้ยโดนวางงาน
ลอยลอย ใครสรรหาเลี้ยวเข้าไปว่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้เปาได้เลย
เป่าไงพี่ก็มีอยู่คนเดียวแหละ มาครับพี่ไป
โอ้ อ่ะโอเคครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ